สวัสดีค่ะ วันนี้อั้ม อิตาลีหรือ Angela Milano นะคะ เราอยู่กันที่ดัวโมเหมือนเดิม แต่อ้ำมี คุณน้องคนหนึ่งอยากจะแนะนำให้รู้จักนะคะ น้องจิ๋ว
ค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องจิ๋วนะคะ
ค่ะ
น้องจิ๋วทำ YouTube ช่องอะไรคะ
จิ๋ว Life in Italy นะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆไปติดตามด้วยนะ
เอา
เป็นช่องใหม่เหมือนกัน
เอาคือเรารู้จักกันเพราะว่าเราเคยทำงานร่วมกันนะคะที่มิ่ลานเนาะโอ้แต่ว่าน้องจิ๋วเนี่ยเขาเพิ่งมาได้ไม่กี่ปีนะ
ใช ใช่
ส่วนอ้ำนี่มานานแล้ว แต่อ้ำก็เพิ่งทำไลฟ์นะคะเพิ่งทำแบบไลฟ์สด แล้วก็เพิ่งทำ YouTube นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ยังมือใหม่น้องใหม่อยู่อาจจะมีอะไรกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บที่เพื่อนๆยังอาจจะ งงๆกับคำถามลักษณะของอ้ำนะคะ แต่ไม่เป็นไร วันนี้อ้ำจะมาถามน้องจิ๋วเขาว่าน้องจิ๋วมาอยู่อิตาลีกี่ปีแล้วนะคะ
มาเกือบ2 ปีแล้วค่ะพี่อ้ำ
เกือบ2 ปีละ
ใช่
เกือบ2 ปีนี่คือ พอบินมาปุ๊บ ชอบเลยไหม
ไม่ชอบเลย
ไม่
จริงหนูพูด
ไม่ชอบเลย คุณเข้าใจไหมคะท่านผู้ฟัง
ไม่ชอบเลยในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึง หนูไม่ชอบ character ของคนอิตาเลียนเอาตรงๆนะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
หนูรู้สึกว่า เหมือนเขาไม่เชิงบูลลี่นะแต่เหมือนเขามองเราเหมือนเป็นเอเชียเหยียดมองเหยียดเหยียดอะเอาตรงๆแล้วก็
อืม
หนูไม่ชอบ character ที่เขาแบบเวลาพูดเขาจะทำอย่างเงี้ยพี่อ้ำเบอร์
เบ๊ะ
เบอร์อะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่ชอบ
บื้อ กูซีกูซี
เอออย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ่
ใช
อ๋อมาเลยไม่ถูกใจเลยนะ
ไม่ถูกใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะเราก้าวขาข้างหนึ่งมาแล้ว
อ่าใช่เราไม่กลับแล้วนะคะ เราไม่กลับ คือขอโทษนะคะ ต้องหนีบกระเป๋านิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ในบริเวณเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู คือเราอยู่ในบริเวณที่มัน open นะคะ open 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 นะคะ open มาก เราก็เลยต้องหนีบกระเป๋านิดนึงนะคะ ไม่ใช่อะไร
ค่ะเดี๋ยวกันพี่อ้ำ
และทีนี้เสร็จแล้วนะ อยากจะถามต่อนะคะว่า ช่วงที่คุณน้องเนี่ยอยู่ที่อิตาลี2 ปีเนี่ย คุณน้องมีความคิดว่าคุณน้องได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะคุณน้องจิ๋ว
2 ปีก็จริงนะคะแต่หนูไปเที่ยวแบบมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปมีมิลานเนาะ
อืม
แล้วก็ โพโตฟิโนซาร์ดิเนีย
อ่ะปอโตฟิโนนี่คืออะไรบางคนไม่รู้จักนะ
ฟิเรน โพโตฟิโนก็เป็นจังหวัดหนึ่งอ่ะเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะนะคะที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
โอ้ยสวยสวยสวยมากสวยมาก
สวยมากๆ เป็นทะเลเป็นเกาะนะคะ
อืม
แล้วก็ไปซาร์ดิเนียซาร์ดิเนียนี่ก็จะเป็นเกาะเหมือนกันเป็นทะเลนะคะสวยงามเหมือนกันนะคะแล้วก็ ฟิเรนเซ่ เวนิส ปิซ่า พิซซ่าประมาณเนี้ยค่ะ
ปีซ่าตายแล้วนี่มาอยู่20 กว่าปียังไม่เคยไปเลยคุณเขาเอ๊ะตายแล้วน่าอับอายเป็นไงมั่งปีซ่าไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ส่วนตัว ก็สถาปัตยกรรมเขาก็สวยนะเหมือนเป็นหอเอนอะเนาะ
ใช่
แต่นอก
มันเอนจริงป่ะหรือเขาแกล้งให้มันเอน
มันเอนจริงๆค่ะ
อ๋อ
<laughs> มันเอนจริงๆแต่ก็นอกเหนือจากหอเอนก็ มี museum อะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรมากมีหอเอนอะที่น่าสนใจแค่นั้นเลยโดยรอบข้างไม่มีอะไรเลย บางคน
ว่าว่างเปล่าไม่มีร้านค้าเหมือนที่โดโมนี้
เขาก็บอกว่า มีน้อยมีน้อยไม่มีแหล่งช้อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยไม่มี
แดดร้อน แดดร้อนระเบิดเถิดเทิง
ใช่
เอานะคะใครจะไปเที่ยวโหเอ็นปีซ่านะคะไปยังไงคะไหนเมาส์ให้ฟังหน่อย
ตอนหนูไปหนูขับรถไป
โอ้ยบอกไม่ชอบอิตาลีเอ๊ะไปยังไงเนี่ย
ไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าในความไม่ชอบมันก็มีความชอบอยู่ในนั้นแต่ถาม
อ่า
ใช่เพราะว่าเขาก็มีข้อดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรามาอาศัยบ้านเมืองเขาอยู่แล้วเราจะมาบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบมันก็ไม่ได้เขาก็มีข้อดีเหมือนกัน
อืม อันนี้จริงไม่งั้นนะเราจะมาทำไมใช
ใช่ไหมไม่งั้นคนเขาก็ไม่อยู่หรอกใช่
่
ในข
ข้อดีคือ
้อดี
สถานที่สวย
ถูกแล้วก็
อยู่กับคนถูกใจ
ใช่ <laughs> แล้วก็สภาพอากาศก็ดีนะพี่อ้ำหมายถึงก็มีอะไรลูกเล่นให้เราเล่นเยอะอะหมายถึงการแต่งตัวอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อืม
มีสี่ season ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ชอบอากาศด้วยค่ะ
ชอบช่วงไหนคะช่วงหน้าร้อน
หนูชอบหน้าหนาวนะ
หน้าหนาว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 เลยนะ ไม่ใช่แบบว่าฤดูใบไม้ร่วงนะ
อ้าวฤดูใบไม้ร่วง
อ๋อเอาตู้นเนาะเอาตู้นเนาะช่วงนั้นคาสตานญ่าจะออกเห็ดก็ออกค่ะโปรชินี่เราจะต้องไปเก็บเห็ดกัน
เขาเรียกอะไรอ่ะ ออตูนเนาะ ใช่ อืม
ปีนเขาปีนเขา
ใช่
โอ้ไปเที่ยวหลายที่นะเธอเนี่ย2 ปีเนี่ยเที่ยวเยอะ
ใช่ไปเที่ยวเยอะเพราะว่าติดตามสามีค่ะ
อ๋อเอาสามีทำไมถึงเที่ยวเยอะคะสามีชอบเที่ยวเหรอคะหรือว่าสามีไปทำงาน
<laughs> สามีไปทำงานก็เราก็
อ๋อสามีทำงานแบบเที่ยว
ใช่ไม่ สามีเป็นเชฟค่ะ
อ๋อยังไงก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มานั่งเมาส์นั่งมอยให้ฟังเป็นไงฝากคลิปตัวเองฝาก YouTube ตัวเองหน่อยเร็ว
ค่ะฝากfollower ของพี่อ้ำไปกดติดตามให้จิ๋ว